รอยสิวแล้วก็หลุมสิวเนาะทั้งนี้เนี่ยเวลาถ้ามีเวลาเนาะเราจะกรอผิว เราจะใช้วิธีการกรอผิวนะคะเพื่อเอาผิวที่ตายแล้วเนี่ยให้มันหลุดออก แล้วก็ให้ผิวของเราเนี่ยสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมา ผิวก็จะเรียบเนียนเลย
เชียงดาว
เชียงดาวเลยนะมาไกลกับเชียงดาวมาเชียงใหม่เลยใช่ไหม
น้องแบงค์ครับ
น้องแบงค์น้องตอนนี้อายุเท่าไหร่ลูก
15
15 จริงๆเรามีที่สาขาฝางด้วยนะ
ครับ
ถ้าสะดวกก็ไปที่สาขาฝางได้เนาะมันจะอยู่เลยโรงพยาบาลฝางประมาณ500 เมตรเองนะคือลูกค้าของคลีโอไม่ว่าจะซื้อคอร์สที่ไหนเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยเนาะตอนนี้น้องแบงค์มีปัญหาผิวยังไงบ้างนะ
ผิวอักเสบอะครับ แล้วก็มีริ้วรอยครับ
คือเราเป็นตอนเป็นเคยเป็นสิวหนักมาใช่ไหมคะ
เคยครับ
เออตอนนั้นประมาณอายุเท่าไหร่ที่เป็นสิวหนัก
ตอนนั้นประมาณอายุ13ครับ
ๆอ๋อแล้วก็ตอนนี้สิวแห้งแล้วมันก็เลยเหลือเป็นรอยสิวแล้วก็หลุมสิวเนาะทั้งนี้เนี่ยเวลาถ้ามีเวลาเนาะเราจะกรอผิว เราจะใช้วิธีการกรอผิวนะคะเพื่อเอาผิวที่ตายแล้วเนี่ยให้มันหลุดออก แล้วก็ให้ผิวของเราเนี่ยสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมา ผิวก็จะเรียบเนียนเลย โดยเฉพาะที่อายุน้อยๆเหมือนน้องแบงค์เนี่ยเพิ่ง15ร่างกายของเราเนี่ยมันยังมีโปรตีนคอลลาเจนที่จะสร้างผิวใหม่ขึ้นมาเนาะสำหรับใครที่เป็นหลุมสิวเนี่ยอายุน้อยๆรีบกรอผิวเลย มันจะฟื้นฟูได้ดีกว่าคนที่อายุเยอะ ถ้าคนอายุเยอะเลย 30 ขึ้นไปแล้วเนี่ยร่างกายจะไม่ค่อยสร้างโปรตีนคอลลาเจนขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นหลุมสิวแล้วก็อายุเยอะเนี่ยมันค่อนข้างจะฟูยาก แต่อายุน้อยๆเนี่ยจะฟูเร็วมากเลย กรอผิวแต่เวลากรอผิวเนี่ยมันต้องมีเวลาพักหน้า2วัน คือกรอผิวแล้วเราจะอยู่ที่บ้านเลย2วันไม่ออกไปเจอแดด เพราะว่าถ้าเราไปเจอแดดมันจะมีโอกาสที่คล้ำได้เนาะ เดี๋ยวถ้ามีเวลายังไงอย่างน้อยเดือนละครั้งถ้าได้ใช้เลเซอร์ช่วยทำให้รอยมันจางลงเนี่ยมันก็จะจางลงไปเรื่อยๆนะ แต่เลเซอร์ไม่ได้ช่วยหลุมสิว ถ้าอยากให้หลุมสิวมันตื้นขึ้นต้องมีการกรอผิวเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยคลีโอจะติดตามแล้วก็ดูแลน้องแบงค์เรื่อยๆ หน้าก็จะเรียบเนียนใสเรื่อยๆเลย ถ้าอยู่ไกลสามารถกดสั่งซื้อสินค้าในตะกร้าเพื่อไปทาให้หน้าใสได้เลยคลีโอครีมอยู่ในตะกร้านะคะ กดได้เลยเนาะ น้องแบงค์มีอะไรฝากบอกเพื่อนๆไหมคะ
ก็ถ้าใครมีเรื่องปัญหาสิวอะไรพวกนี้ครับ ก็อยากให้มาแนะนำที่คลีโอคลินิกครับ
มาที่คลีโอเลยเนาะมีอะไรก็ปรึกษาทางแชทได้ตลอดเลยนะคะ มีเคล็ดลับดีๆ ทางช่อง TikTok เยอะแยะมากมายเลยเพื่อเอาไปดูแลตัวเองกัน แล้วถ้าอยากหน้าใส ไปเจอกันได้ที่คลีโอทุกสาขานะคะ บ๊ายบาย
รีวิวเยอะสุดแล้วมาอยู่ณจุดๆนี้นะ